สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงตามคำขอนะทุกคน ก็คือต่อจาก EP ที่แล้วนะ EP ที่แล้วนี่พาทุกคนขับรถจากโนนดินแดง มาหมู่บ้านนี่ข้างหลังผมนะ เป็นหมู่บ้านที่ผมบ่ทันได้เคยถ่ายคลิปเลยในอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน ชื่อว่าบ้านหนองกก ขึ้นไปเบิ่งทุกคนตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์นั่นแหละ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์ อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์ วุฒิไข่สด เสริมสมบัติสังฆภัณฑ์ คนละยำละหานทราย แล้วก็สำราญเฟอร์นิเจอร์นะทุกคน โจ้พารวย นี่ก็คือทางหลวงหมายเลข 2120 ทุกคน โนนดินแดงละหานทราย ในกล้องของเฮาก็คือชุมชนที่ผมจะพาทุกคนมาเบิ่ง นี่ละ ก่อนไปเบิ่งชุมชน เบิ่งถนนก่อน เดี๋ยวปีนเพลาก่อน <laughs> ปีนเพลาว่าซั่น ปีนกล้องกลับหันหลัง งวกงิก นี่ โอ้โห สวยงามทุกคน ถนนสายนี้ก็คือ มุ่งหน้าไปอำเภอละหานทรายทุกคน นี่เหมือนรถไอ้หัวลากคันเนี่ยกำลังแล่นไปทุกคน ไปอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ อยากเห็นผมถ่ายคลิปอยู่ไส กดคอมเมนต์มาได้ มองแล้วสบายตาบ่ทุกคน ทุ่งนา ทุ่งนาภาษาอีสานเนาะ ทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจีเลย โอ้โห เบิ่งแล้วสบายตามากๆ อ่ะ ไปเบิ่งทุกคน ไปเบิ่งนำกัน ก็คือหมู่บ้านที่จะถ่ายให้ดู หลายคนบอกว่าแอด ไปถ่ายแต่อำเภออื่น ไปถ่ายแต่อำเภออื่น ไปถ่ายแต่หมู่บ้านอื่น มาถ่ายหมู่บ้านนี้แน่ อยากเห็นนะ อยากเห็นนะ บ้านหนองกก บ้านหนองกกนี่ทุกคน เป็นหมู่บ้านแบบใด เป็นหมู่บ้านใหญ่ขนาด จริงๆ แล้วบ้านหนองกกก็คือตำบลส้มป่อย อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เชื่อว่า FC หลายคนหลายท่านก็น่าจะอยู่ในชุมชนนี่ ถ้าผู้ใดอยู่ในชุมชนบ้านหนองกก ขอเสียงกดแชร์หน่อยเร็ว คอมเมนต์มาก็ได้ นี่สวยงาม สวยงาม สวยงาม ตอนนี้ฤดูนี้ ช่วงนี้ก็คือฝนตกบ่อยๆ นะ เดี๋ยวจักหน่อยบ่ายๆ นะ ฝนตก ตอนเช้าก็บ่ตก แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ทุกคน นี่ ตรงนั้นเป็นสนามฟุตบอล คือสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านโคกตะแบงสามัคคี นี่ ชุมชนผู้ใด นี่ถนนพุ้นน่ะ ไปพุ้นน่ะ เห็นบ่ อู้ย สวยงามอีหลีอะพี่น้อง ในมุมกล้องกลางกล้องถนนสวยงาม มุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกพุ้นละ ออกซ้ายไปได ไป อุ้ย พุ้นน่ะ ในซ้ายนั่นออกไปเด้อ ก็คือบ้าน บ่แม่น เขื่อนลำนางรองอะทุกคน ส่วนมุมพุ้นก็เป็น หมู่บ้านหรืออำเภอโนนดินแดงนั่นแหละ คืออำเภอโนนดินแดง มุมไกลๆเลยทุกคน มุมไกลเลย ซูมเข้าไปอีกทุกคน โอ้โห มันอาจจะบ่ชัดนะ แต่ว่านี่คืออำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์พุ้นนะ เอ้ย เบิ่งชุมชนบ้านหนองกกก่อน นี่ โอ้ มันบ่ธรรมดาตัวนี้ ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้พี่น้อง ส่วนถนนสายนี้นะ ถนนสายนี้แล่นไปออกหนองหมี หนองหมีนะ แล้วก็ไปละหานทราย โคกสะอาดนะทุกคน นี่ โอ้ หมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะทุกคน หมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะ นี่ โอ้โห นี่เป็นสระน้ำกลางหมู่บ้าน สระน้ำกลางหมู่บ้าน โอ้โห นี่มีเสาโทรศัพท์บ่ทุกคน นี่เสาอิหยังนี่ในหมู่บ้าน โอ้ ส่วนนี้ล่ะ นี่วัดแม่นบ่ วัดนี่เขาเอิ้นวัดหยังนะทุกคนนะ วัดหนองกกบ่ น่าจะเป็นวัดหนองกกนะ เออ แม่น วัดหนองกก ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านหนองกกนะทุกคน แม่ สวยงาม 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 เห็นแล้วสบายตา ผู้ใดอยู่ต่างบ้านต่างเมือง คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง เห็นแบบนี้ละกดแชร์ไปหลายๆทุกคน บ้านหนองกก บ้านหนองกก มีผู้สาวบ่นอแถวนี้ เขาว่าบ้านหนองกกผู้สาวงาม ผู้บ่าวหล่อเด้พี่น้อง แม่นบ่บุ ถ้าบ่แม่นคอมเมนต์มาเด้อ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสกะ ตามสเต็ป ตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์นะ สวยงามมากนะ คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ่ายเบิ่งสั้นๆ พอให้ได้คิดฮอดบ้านนะทุกคน มุมนี้สวยงาม คลิปนี้สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ